คุณต้องดับไฟ21คนครับ
โอ้
ขอให้เพลิดเพลินกับเรื่องนี้ครับเชิญครับ
โอ้
เชิญค่ะ
โอ้ยเลือกไม่ถูก แม่ช่วยด้วย อ้าว ขอนะคะ มีเสียงฮือตามมา
เอาแล้ว เอาแล้วเดือดแน่นอน กรุ๊งกริ๊งคุณต้องไม่รู้นะว่าการตัดสินใจของคุณมีผลเดือดดาลในโซเชียล เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ แน่นอนฮะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ผมบอกเลยว่าในซีซั่น18 ตั้งแต่หนุ่มโสดเนี่ยเข้ามานะฮะตั้งแต่มีกติกาปุ่มนกเนี่ยนะ
ค่ะ
ฟิลเป็นหนึ่งในคนที่โดนปุ่มนกบ่อยมาก
ผมฟิลนะครับ
โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ รักไหมนะมึง และที่ตลกก็คือว่าทั้งคู่อาชีพเดียวกันคือครูพละ อาชีพเดียวกันทั้งคู่ แล้วก็โดนสังคมย่ำยีโดนสาวโสดทำร้ายมานักต่อนัก หนึ่งในสองคนนี้นะฮะจะมีใครคนหนึ่งได้เดทกับเรียกว่าหนึ่งในสุดยอดผู้ประกาศข่าวรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นเราจะทำเรื่องนี้อย่างละเมียดละไมเลย อยู่ที่คำถามที่คุณเตรียมมาแล้วครับ
ค่ะ
ขอคำถามนะครับ
ได้ค่ะคำถามก็คือตรงกับที่ได้อธิบายไปนะคะว่าไลฟ์สไตล์กิ้งเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหยุดกิ้งแต่ละครั้งมีค่าดุจดั่งทอง ถ้าสมมุติว่าในช่วงเวลาที่กิ้งหยุดได้อย่างเทศกาลเนี่ยมันจะเป็นแบบสงกรานต์13 14 15อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ มันจะได้3วันที่เราไปหยุดทีหลังก็ได้ หรือหยุดก่อนหยุดตรงไหนก็ได้แต่มันได้แค่3วัน ใน3วันนี้อะค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกัน คุณอยากพากิ้งไปไหน พากิ้งไปทำอะไร อธิบายโดยละเอียดหน่อยค่ะ
โอ้โห
เอาละฮะ คิดดีๆนะฮะบอกเลยว่าอันนี้คู่ชิงชนะเลิศแมตช์นี้ถือว่าหยุดโลกนะฮะถือว่าหยุดโลก
โอ้โห
ขอให้กล้องอินเสิร์ตไปที่หนุ่มโสดแต่ละคนเลยฮะตอนนี้จับตามองการตัดสินใจครั้งนี้นะฮะ
ยิ่งกว่าแมนยูลิเวอร์พูล
แล้วฟิลจะได้ตอบก่อนครับ3 วันที่มีค่าดั่งทองคุณจะพาผู้ประกาศสาวคนนี้เขาไปทำอะไรในวันหยุดของเธอครับ
ครับ
ฟิลเชิญครับ
คิดยากจริงๆครับถ้าอยากจะพาคุณกุ้งกิ้งไปเนี่ยผมก็อยากพาไปทะเลครับคุณกุ้งกิ้งอยากจะทำอะไรเนี่ยผมก็จะตามใจคุณทุกอย่างเลยครับ
เอาเธอไปปล่อยที่ทะเลอยากทำอะไรทำเลย ใจเย็นฟิลใจเย็นใจเย็นไปทะเลแล้วยังไงต่อฮะทำไงต่อ
หายใจเข้าลึกๆ
ครับก็ไปทะเลเนี่ยก็ ยกตัวอย่างเป็น เกาะล้านละกันนะครับก็อาจจะพาเขาไปเล่นเจ็ตสกีนะครับเพราะว่าเขาเจอความเครียดต่างๆมาในแต่ละวันแล้วก็อาจจะพาเขาไปขับรถพาเขาเที่ยวชมรอบๆเกาะนะครับพอเขาไปเจอธรรมชาติสิ่งต่างๆรอบๆข้างเนี่ยเขาก็อาจจะมีความสุขขึ้นครับ
เกาะล้านพัทยา
ก่อร้าน
ครับผม
ไปเกาะล้านพัทยาใกล้ๆนี่เองเดินทางง่ายๆ
ใช่ครับ
โอเคกลางวันก็เล่นเจ็ตสกี
กลางคืน
เจ็ตจะย่องโอเค หมายถึงว่าคนเช่าเจ็ตเขาจะย่องขึ้นไปเก็บเจ็ตเงียบๆกลัวเสียงมันดังกวนแขก นี่คือแผนของฟิลฮะ เค้กครับ
สิ่งที่อยากจะพาเขาไปในวันหยุดของเขาแล้วก็จะเป็นวันหยุดของผมด้วย สิ่งเดียวที่มีความสุขที่สุดสถานที่ที่มีความสุขที่สุดก็คือจังหวัดตราด เราได้ไปครบทุกอย่างเลย เจอพ่อแม่ของผมไปเที่ยวทะเลด้วยกัน แล้วเราอย่าลืมเราจะวนไปในเมือง เราไปโยนขวดใส่บ้านน้าเน๊กกัน เราไปโยนขวดใส่บ้านน้าเน๊กกัน ผมรู้จักบ้านเขา
คุณบ้านเดียวกันเหรอคะ
ผมคนจังหวัดตราด
อ๋อ
อ๋อ
เอาละฮะอันนี้นะครับถือว่าเป็นแมตช์ ครูพละชิงรักหักสวาทกัน
เพื่อนสนิทกันด้วย
ผม คุณครับ คุณแค่ดับไฟคนที่ไม่ใช่แล้วอยู่ตรงนั้นครับคนที่ใช่จะมารับคุณแต่ที่ตลกคือยืนติดกันเลยครับ สับบั้นอารมณ์ ค่อยๆเดินไปช้าๆนะฮะ
โอ้โหคู่หยุดโลก
พร้อมนะฮะ เชิญครับ
เชิญค่ะ
ยังไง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 
จริงเหรอ
จริงจริงไอ้จริง
อายุเท่าไหร่กันคะเนี่ย
อายุ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
25เท่ากันครับ
อ๋อ
มาเท่ากันด้วย
25เท่ากัน
พี่คนนี้ความพยายาม
เหรอ
อันนี้ที่ตราดที่บ้านมีที่
บ้านเดียวกันเดี๋ยวให้น้าเน๊กไปสู่ขอด้วยครับ
เคียร์บุหรี่นะที่ตัดเล็บที่อะไรพวกนี้เอาแล้วเอาแล้ว
ที่บ้านมีอะไรที่บ้านมีอะไรที่บ้านพ่อทำอะไร
โอเค
เอาแล้ว
พ่อทำงานอะไร
โอเคเลือกได้แล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเรื่องจริงเหรอ
เดี๋ยว เลือกแล้วมึงก็จะเลือกอยู่แล้วว่ามา เอาแล้วเว้ย โอเคโอเค อ่ะพี่ปุ้ยเชิญนะพี่ปุ้ยเชิญฮะโอเค อ๋อต้อง
เดี๋ยวใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนต้อง
จูงต้องจูงฮะเป็นต้องจูงต้องจูง
มีพยาบาลบ้างคะ
ผู้เด็ดต้องจูงฮะ
เดี๋ยวน้ำตากำลังจะไหล
อุ้ยไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ตื่นเต้นครับ
ผมให้ข้อมูลนิดนึงครับพี่ปุ้ยครับโอเคฟิลนี่นะเป็นผู้สมัครจากทางบ้านที่
อืมค่ะ
add ไลน์กันมาซื่อๆเลย
อืม
มาแบบออร์แกนิกซื่อๆเลย
ค่ะ
อยากมีแฟน add ไลน์แล้วก็หลายครั้งที่โดนไอ้ปุ่มนกเนี่ยทำร้ายย่ำยีหลายครั้ง
อื ม อืม
มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คุณออกมาออกทีวีแล้วโดนคนถุยน้ำลายใส่คุณครั้งแล้วครั้งเล่าจนวันหนึ่งโอ้โหเรียกว่า สุดยอดผู้ประกาศข่าวสาว
อืม
ฮะจากวันนั้นที่คุณนั่ง add ไลน์ก็แก๊กๆจนวันนี้คุณได้จูงมือใครสักคนนะฮะและนี่ไม่ใช่สาวโสดแบบว่า เรียกว่าเซเลบ
มีดีกรี
ครับผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันต้องมีคนที่เขาชอบในแบบที่เราเป็นครับ
ยังไง แล้วคุณพร้อมแค่ไหนฮะวันหนึ่งเธออาจจะต้องเห็นคุณนะฮะ คุณจะบ้าเหรอโอเค
โอ้ดีใจแทน
ฮะ อยากจะบอกอะไรเธอหน่อยไหมฮะ
ก็ขอบคุณที่เปิดโอกาสให้ผมครับผมจะรักษาโอกาสนั้นให้ดีที่สุด
โอ้โหเอาแล้ว เอาแล้วพี่ปุ้ยครับ
ครับ
แม่วันนี้อันนี้ผู้ประกาศรุ่นน้องรุ่นลูกนะ วันนี้ก็ถือว่าอยู่ในแมตช์สำคัญจริงๆนี่ก็ถือว่าเป็น MVP ผู้เล่นทรงคุณค่าเลยของ Take Me Out ซีซั่นนี้ฮะ
นะ
คือจะบอกว่าคิดไม่ผิดเลยว่าน้องต้องเลือกฟิลเพราะว่าอะไรป่ะการทำงานของเราอ่ะมันต้องได้คนที่อยู่ข้างเราที่จะไม่สร้างปัญหาใดๆเลยเช่นไม่สร้างปัญหาเช่นไม่มีผู้หญิงอื่นไม่งอนไม่รำคาญหรือนัดแล้วเราต้องมาหาเราได้ค่ะเพราะเราต้อง concentrate กับข่าวอย่างเดียวข่าวคือชีวิตของเราคนทำข่าวจะรู้เลยว่า24ชั่วโมงคือเราต้องแบบว่า ติดต่อกับออฟฟิศได้ตลอดเวลาติดต่อกับสถานีได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น เขาถึงเลือกฟิลเราเข้าใจเขาเลยอ่ะ
เอาแล้วนะฮะอ่ะฟิลมาถึงตรงนี้
ครับ
เป็นยังไงความรู้สึกตอนนี้มันยังไง
ยังตื่นเต้นอยู่ครับ
ฮะ โหแปลว่า EP ต่อไปเราก็ไม่เจอฟิลแล้วสิฮะ
โอ้นั่นน่ะสิ
แล้วเราจะย่ำยีใครต่อแล้วเนี่ย
ไม่เราเคยคิดไหมว่าซีซั่นเนี้ยวันนี้มันจะมาถึงของเรา
จริงๆก็ยังมีความคาดหวังอยู่บ้างครับเพราะว่ามันก็ต้องเชื่อว่าสักวันมันต้องมี แต่ถ้าไม่มีตอนนั้นก็ยังไม่เป็นไรแต่ตอนนี้มีแล้วครับ
โอ้ยเอาล่ะเพราะฉะนั้นไปเดทกัน
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้ มีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกันเท่านั้นพอ
ทำไมถึงเปิดใจเรื่องผมล่ะครับ
ชอบความเรียบง่าย
ใช่ครับ
แล้วเวลาคุณฟิลตอบคำถามมันมีความเป็นธรรมชาติอ่ะมันไม่ต้องแบบดูหวือหวา เรียบง่ายสบายๆพื้นฐานชีวิตในบั้นปลายอ่ะมันทำให้เราสงบ
ครับ
ความสบายความสงบมันน่าจะเป็นความสุขในบั้นปลายชีวิตได้ก็เลยเลือกคุณฟิล
ครับ
ค่ะ
คุณกิงนะคือถ้า
<laughs> เรียกคุณทุกคำ
คุณกิงก็ได้ครับคืออยากไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีที่ไหนที่เป็นพิเศษที่แบบอยากไปถ้ามี plan ก็คิดว่าอาจจะอยากไปภูเก็ตหรือไม่อยากไปเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับไม่คิดว่าจะอยู่ถึงตอนที่เหลือสองคนด้วยครับเพราะไม่เคยถึงครับ
คิดไหมว่ากิ้งจะเลือก อืม <laughs>
อ่ะระหว่างตื่นเต้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะก็ได้แต่นึกถึงอาชีพผู้ประกาศซึ่งพอเรายิ่งได้ฟังผู้ประกาศรุ่นใหม่หรือแม้กระทั่งรุ่นใหญ่อย่างพี่ปุ้ยก็พบว่านี่มันเป็นงานที่ต้องทุ่มเทจริง
ค่ะ
ใช่
โอ้ทุ่มเทมาก
วันนั้นกับวันนี้แตกต่างกันยังไงพี่
ถ้าพูดถึงเรื่องงานสายข่าวใช่ไหมคะ
ครับ
วันนี้ข่าวมันเร็ว
ครับ
แล้วก็ถ้าในความส่วนตัวนะบางทีมันความเร็วบางทีมันก็มีดีมีไม่ดีเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องกลั่นกรองนิดนึงว่าอะไรที่เราควรจะนำเสนอหรือไม่ควรอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแต่ด้านเรื่องการดูแลตัวเองนะเพราะว่าสำหรับเราพอเราดูเราเป็นผู้หญิงนะเราบอกโหถ้าฉันนอนผิดเวลาตารางชีวิตฉันพัง
ในส่วนนั้น ใช่ ใช่
ระบบข้างในฉันจะเป็นยังไงอะไรยังไงทุกอย่างจากวันนั้นน่ะที่พี่ก็อดหลับอดนอนกินอาหารไม่ตรงเวลามาถึงทุกวันนี้มันมีผลอะไรที่มันเอฟเฟกต์ตามมาไหม
มีผลเลยช่วง30มา40เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่40มา50เนี่ยมีผลหนักบางทีมันป่วยด้วยนะแล้วมันก็มีเรื่องของฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงอะค่ะต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราเจอกันมาถ้าพูดถึง29ปีปีนี้พี่ปุ้ยก็ย่าง52แล้วนะ เลยจะต้องบอกว่าจริงๆเราอย่าเผลอเพราะเราถ้าเผลอเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเดี๋ยวจะให้ดูรูปอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องป่วยแต่พูดถึงเรื่องฮอร์โมนที่เปลี่ยนกับอายุที่เพิ่มมากขึ้นผู้ชายผู้หญิงเป็นกันหมดสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นคือผู้หญิงเนี่ยมันจะเกิดผิวแห้ง
ค่ะ
แล้วมันไม่ใช่แห้งแบบเฉพาะอะไรที่มันแห้งทั้งตัวเลยไอ้ตัวเราเวลาแห้งเนี่ยเราใส่เสื้อปิดบังได้ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ผิวหน้าเนี่ยเวลามันแห้งโอ้โหมันปรากฏชัดมากไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยลึกรอบดวงตาจีบเล็กๆแล้วก็ตรงหางตาก็จะเป็นแบบตีนกาปักปักปักมาเลยโหนกแก้มเนี่ยที่เห็นเป็นปื้นๆเนี่ยมันไปขึ้นหน้าใครคนนั้นแก่หมดแล้วที่สำคัญร่องแก้มมีร่องน้ำหมากมาสินค้าในท้องตลาดมันเยอะมากเราจะเลือกจากอะไรพี่ปุ้ยเนี่ยเลือกจากคนกลุ่มนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาใช้จริงแล้วเขาเห็นผลจริงไม่ได้มาพูดแค่โฆษณานะเขาก็แนะนำให้เรารู้จักกับเซรั่มตัวนี้ค่ะเซรั่มไทรลาจีน่าเอามาตอนแรกเนี่ยเราก็อายุมากแล้วแล้วเราก็คนผิวแพ้ง่ายก็เอามาลองตรงกรอบๆหน้าก่อนค่ะเช้ามาเฮ้ยเราไม่แพ้
ไม่แพ้เขานี่ก็ใช้ทั้งหน้าเลยใช้ทั้งหน้ารอบดวงตาคอเนินอกยอมรับเขาเลยเรื่องความชุ่มชื้นใช้ไปสักระยะหนึ่งเราไม่ท้อแฮะเพราะว่าเรารู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็แลดูค่อยๆดีขึ้นริ้วรอยรอบดวงตาเอยจีบรอบปากเอยโหนกแก้มที่มันเป็นปื้นๆมันก็แลดูบางเบาแล้วก็จางลงค่ะถ้าเทียบกับรูปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะกับผิวหน้าตอนเนี้ยในวัยย่างเข้า52เนี่ยเราว่าเราโอเคมาได้ถึงจุดนี้เราพอใจแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ใครยังไม่เคยลองลองสักทีค่ะจะได้รู้ว่ามันดีจริงไหมคุณผู้ชมวันไหนพลาดก็แล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะแต่วันนี้ห้ามพลาดเพราะว่ามา เทคมีเอาท์ ทั้งทีโปรมันจะไม่ดีได้ยังไงอะคะวันนี้แม่ซะอยากนะเสียหน้าไม่ได้นะเงินยังไม่พร้อมไม่เป็นไรเงินเดือนยังไม่ออกไม่เป็นไรค่ะจองไว้ก่อนเงินมีเมื่อไหร่ค่อยจ่ายเพราะสายมันจะเต็มเร็วมากค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ยกโทรศัพท์ขึ้นมานะคะแล้วก็กดไปที่หมายเลข1577หรือว่า Line @ทาราจิน่าวันนี้200สาย200คนที่นั่งอยู่หน้าจอคุณโชคดีมากๆนะคะเพราะว่าคุณจะได้แบบนี้ค่ะ1กระปุกใหญ่นะคะแถมให้อีก1กระปุกใหญ่ในขนาดเท่ากันยังไม่พอคุณได้พกพาอีก2ยังไม่พอคุณได้ฟรีโลชั่นน้ำหอมไปอีก1แบบนี้ค่ะ5ชิ้นแบบนี้นะคะจาก 8,800 บาทไม่ต้องจ่ายค่ะจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้นเองแล้วก็ใช้ไปยาวๆเลย3เดือนตกวันละแค่35 บาทเท่านั้นเองแล้วถ้าพูดให้ปากเปียกปากแฉะถ้าของมันไม่ดีจริงก็เอาไปใช้ครั้งเดียวใช่ไหมแล้วก็ไม่ใช้ต่อแต่ว่าไทราจิน่าอยู่มาปีนี้ปีที่14ย่างปีที่15แล้วถ้าเขาไม่ดีจริงเขาอยู่ไม่ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
พี่ครับ 200ไม่พอหรอครับ
โอ้
คนดูเยอะเนาะ
เต็มแล้วมั้งเนี่ย
เอานี่ค่ะแบบนี้ใครเปิดมาเจอเนี่ยต้องบอกเลยว่าโชคดีมากเพราะถ้าไม่ใช่ Take Me Out ไม่มีทางได้ของฟรีเยอะขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเงินมีเมื่อไหร่ค่อยจ่ายค่ะแต่ต้องรีบจองไว้ก่อนนะคะให้ได้อีก50สายสุดท้าย
โอเค
โอเค
ที่หมายเลข1577หรือว่า Line @ทาราจิน่า5ชิ้น 2,900 บาทใช้ไปยาวๆ3เดือนตกวันละแค่35 บาทเท่านั้นเองใครใช้บ้างมาดูกันนะอาหมูดีหลกพี่คิมพี่โน่พี่ปานเชฟป้อมและล่าสุดพี่แซมยุรนันท์วันนี้นะคะคุณโชคดีมากเพราะว่าเงินยังไม่ต้องจ่ายสักบาทเดียวค่ะขอแค่กดมาโทรจองไว้ก่อนที่1577อีกแค่50สายสุดท้ายนะคะรับไปเลยค่ะ1แถม1แบบนี้แถมพกพา2ฟรีโลชั่นน้ำหอมนะคะ5ชิ้น 2,900 บาทวันนี้ส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองไว้ก่อนพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายของถึงมือค่อยจ่ายนะคะรีบกดมาเอาสิทธิ์ไว้ก่อนก็ได้ค่ะที่1577ค่ะ
เอาละวันนี้นะฮะแม่ นอกจากที่จะมาช่วยดูแลหนุ่มโสดสาวโสดนะโดย
ร่วม
ค่ะ
เฉพาะสาวโสดนี่เรียกว่ารุ่นลูกในวงการข่าวเลยนะฮะยังมีเคล็ดลับดีๆแบบนี้มาแนะนำกันเพราะฉะนั้นถือว่า
ค่ะ
เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ เป็นบ้านพี่ปุ้ยนะแวะมาได้เสมอ
มาบ่อยๆ
เราจะเชิญเราจะรบกวนเราจะ
กวนใจ
จิกเอาพี่ปุ้ยมาอยู่กับเราได้เรื่อยๆเลย
มาเป็นเปรียบเสมือนแม่ไงวันหนึ่งก็เอาลูกชายเนี่ยมาเป็นหนุ่มโสดประจำสัปดาห์
อุ้ยลูกยังเล็กอยู่ไม่ได้หรอก
เนี่ ยห่วงอะห่วง
เท่าไหร่ลูกเราเท่าไหร่ลูกเราเท่าไหร่
21
โอ้
โอ้ เด็กแล้วไหน20 ต้นๆทั้งนั้นนี่
นี่
จริงเหรอ
เขามีแฟนกันได้แล้วแม่
มีอยู่ตัวหนึ่งชื่อไอเน็ต19
จริงเหรอ
ไปแล้ว
ไป
อ๋อ
โอ้ลูกเรานี่กำลังใช้งานได้ นี่ไงลูกมายืนแม่เป็นเลิฟกูรูฮาเลยถือว่ารับปากแล้วพี่ปุ้ยพี่มนต์วัน
ขอบคุณค่ะ
ผมยืนยันเลยว่าวันนี้ในออนไลน์โดยเฉพาะแฟนเพจของ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ระเบิดแน่นอนนี่คือปรากฏการณ์นะครับนี่คือการที่ใครบางคนมาเจอใครบางคนแบบ
แน่นอน
น่าประทับใจและเหนือความคาดหมายจริงๆ
ตัวเขาเองเขาก็บอกว่าเขาเชื่อว่ามันต้องมีสักวันหนึ่งที่มีคนเห็นคุณค่าของตัวเขา
เราอยากให้คุณผู้ชมเชื่อแบบนี้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอยากมีแฟนสแกนเลยครับ QR Code มุมจอคุณจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของเราและช่วงเวลาพิเศษแบบนี้ก็เกิดกับคุณได้เช่นกันนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเครื่องสำอาง MTI ค่ะ
แล้วเราเรียกความสนุกของ Take Me Out Thailand ในทุก EP กลับมาได้เสมอที่ youtube.com/tvthunderofficial เพื่อที่ 7 วันข้างหน้าความสนุกหนึ่งเดียวในประเทศไทยจะกลับมาอีกครั้งและนี่คือ Take Me Out Thailand
เทคมีเอาสัปดาห์หน้าเตรียมพบกับสาวโสดที่มาพร้อมกับความโหดหมัดเท้าเข่าศอก
ชื่อแพรพลอยแซ่เอี้ยนะคะเพชรพลอยมกรุงเทพคนขวาท่อนสูง
กับการต่อสู้บนเวทีที่ทำให้ผู้ชายต้องหนี
วิลลี่นีโน่บนเวที มาเลย
เตรียมตัวพบกับโฉมหน้า 30 หนุ่มโสดหน้าใหม่ของ Take Guy Out Thailand ซีซั่น5 Love Mode เทความโสดเปิดโหมดรักกับ EP พิเศษเรียกน้ำย่อยกับบรรยากาศการเจอกันครั้งแรกของพวกเขาในวันเวิร์กช็อป
Work from home มีแต่งาน แต่ถ้า work กับเราอ่ะมีแต่ฟิน
ก็คือพยายามเคลียร์ความโสดเพื่อมาโปรโมทในรายการนี้ใช่ไหม ใช่ก็ใช่
มันรู้สึกว่าแบบเหมือนได้เจอเพื่อนๆ เพราะว่ามีแต่แบบพวกเดียวกัน
มาครั้งนี้ไม่ได้มาเป็นเสือไม่ได้มาเป็นเหยื่อแต่มาเพื่อเป็นของคุณครับ
เป้าหมายคืออะไรบ้างวันนี้
มหาใจ
ถ้าวันไหนเบื่อกินข้าวกะเพราลองมากินข้าวที่บ้านเราก็ได้นะ
ถ้าชอบคนเดียวกันก็ให้ผู้ชายเลือกครับผม
แม่อุ้มทักไลน์มาบอกเมื่อกี้ว่าคนนี้ใช่เลย
แล้วก็ตีด้วย ให้ผมชอบพี่ได้ไหม
ถ้าพี่ชอบอะไรหวานๆรับโกโก้ไปทานสักแก้วไหมครับ
เห็นรอยสักก็แบบคารามายอยู่ไหนก้อน คารามายสักขวดไม่พอด้วย
งานนี้จะเฮฮาปะทังก้าปะทังกี้แค่ไหน เจอกันวันนี้ 6 โมงเย็นทางแอปพลิเคชัน AIS Play ดูฟรีได้ทุกเครือข่ายเลย